ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว นิสสันอเมร่าใหม่ ไทยประกันชีวิต
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับ
อย่ารอช้าค่ะข้อนี้ไม่รู้ว่าดีหรือร้ายเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้เจอมารผจญ
ว้ายตอบว่าราศี
ราศีเมษตัวเอง ทำไมต้องเมษครับผมไม่อยากได้ครับ
คือ <laughs> ผมโดนพี่ก็โดนด้วย
ใช่ผมไม่อยากได้ครับ
คือผมรู้สึกว่า ช่วงปลายปีเนี่ยผมมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่ง
เหรอ
ที่มันจะเป็น อาจจะเป็นจุดหักเหของชีวิตและมันจะต้องไปต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างซึ่งณตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้แล้วผมคิดว่า มันน่าจะต้องมีอะไรต่างๆเข้ามาฉุดดึง
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรวงการบันเทิงเราไหมเหมือนเดิมไหม
หรือว่า
เปลี่ยนวง
เปลี่ยนวงเลยเหรอ
เปลี่ยนชีวิตเลยเปลี่ยนชีวิต
เฮ้ย
ประมาณนั้นครับก็เลยคิดว่า อาจจะเป็นได้ในช่วงนั้นถ้ามีอะไรมันชัดเจนขึ้นมาอะไร
โอเค
พี่เพชรตอบว่า
ราศีมีนตัวเองทำไมต้องมีนครับ
ไม่อยากให้ใครอ่ะ
นี่คนหล่อ
เราอยากรับผิดชอบด้วยตัวเราเอง
นี่
เพราะว่าบางทีอ่ะเราไม่รู้ว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันจะเจออะไรเพราะว่ามันต้องมีบ้างแหละมีดุ้มๆดอนๆบ้างมันเป็นเรื่องปกติเวลาเราเจอแบบมีคนขัดแข้งขัดขาอะไรพวกนี้ มันไม่ได้แบบราบเรียบเสมอไปมันต้องมีอะไรสักอย่าง
มีคนขัดแข้งขัดขาเราไหม
มี
จริงเหรอ
ก็มีนิดๆหน่อยๆก็มีอยู่ มันเดี๋ยวนี่เสียเดี๋ยวนู่นเสียเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาจุกจิก
ใช่มันจุกจิก
ใจ
เขาเรียกว่าเนี่ยมารผจญ
โอเค อ่ะมารผจญแล้วมองหน้าไป
ไม่รู้ตัวเองเหรอ
ไม่ใช่ของเรามารพลวย
ไม่เอาเหรอ
มาที่มะปรางค่ะแล้วมะปรางแต่ว่าราศี
ธนู น้องชาลอตทำไมต้องธนู
ขอโทษนะลูก รู้สึกว่าเป็นไปได้เพราะว่าน้องอยู่ใน
อาจจะเจอมารผจญเงี้ย
อะไรเงี้ยพอน้องเขาเด็ก
มีไหมในวงแบบ
นางงามอะเนาะ
ถ้าปีนี้ไม่มีค่ะ
ปีนี้ไม่มีปีช่วงก่อนๆที่หนูได้ข่าวหรืออะไรมันมีเหรอลูก
มีบ้างที่แบบรองเท้าหายวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
โอ้เหรอขโมยรองเท้ากันอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มันจะมีข่าวลือแบบมีตะปูบ้างในรองเท้าอะไรก็มีแต่คือก็ไม่ได้มีหลักฐานแต่คือแค่แบบพูดกันให้ฟัง
อย่างเอาตะปูใส่ในรองเท้านี่ผมเคยได้ยินนะเห็นนางงามเขาพูดกัน
มันเดินไม่ได้เลยนะถ้าตะปูใส่ถ้ามันเจ็บมัน
ก็คือต้อง cancel อ่ะ
ต้องถอนตัว
เคยเจอนะที่ว่าเอาตะปูใส่รองเท้าแต่ก็ยังเดินได้นะ
เฮ้าทำไมอ่ะ
นาฬิกามันก็ยังเดินได้
ยังเดินได้ไม่เกี่ยวกับ
อีกทีไหมพี่
อ๋อมุกไม่ได้
พี่กอฟค่ะแล้วพี่กอฟตอบว่าราศี ราศี
มิถุนน้องโมบายทำไมต้องมิถุน
คืออย่างนี้โมบายเขาจบการศึกษาแล้วถูกไหม
ใช่
ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะแบบว่าเหมือนจากเดิมที่แบบว่ามีคนคอยดูแลปกป้องในทุกรูปแบบของงาน หรือว่าชีวิตส่วนตัวก็ตามเนี่ยคือมันจะไม่มีแบบนั้นละเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะเจออุปสรรคอะไรบ้างนิดหน่อย ซึ่งมันเป็นธรรมดาของการเป็นนักแสดงหรือศิลปินอิสระนะครับแต่ว่ามันจะไม่รุนแรงมากหรอก แต่ว่าก็ขอให้สู้ต่อไปยังไงก็ตามพี่จะเป็นกำลังใจให้เสมอ ถ้าหากว่าเห็นพี่กดหัวใจใน IG นั่นหมายความว่าคิดถึงนะครับ
มาถึงคาริค่ะตอบว่าราศี
ราศีกุม ทำไมต้องกุมตัวเอง
สัปดาห์ก่อนๆเหมือนแบบว่ายิ่งรวยยิ่งสำเร็จอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าพอเหมือนแบบ ถ้าเรามีหรือว่าสำเร็จปุ๊บมันก็ต้องมีอะไรมาขวางให้แบบชีวิตมัน balance อะไรอย่างเงี้ย
นี่ มีอะไรมาขวางไหม
ชีวิตหนูเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ชีวิตหนูเป็นไหม
ค่ะเป็นแบบจะไม่ได้เป็นคนเหมือนแบบ
พีคสุด
เป็นแบบไม่ได้เป็นคนแบบ success ตลอดเวลาหรือว่าสมหวังหรือเรียบง่ายจะต้องมีอะไรแบบ ไม่ว่าจะเรื่องแบบสุขภาพเรื่องที่บ้านเรื่องต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างอ่ะพี่ลิงพอเรามันจะเข้ามาจะรู้สึกเหมือนเซ็งเลยแต่ก็จะคิดว่าแบบอ่ะมันต้องมีวันที่มันผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
ๆ จริง ๆ ก็คิดดีนะ คือมันเข้ามาเดี๋ยวมันต้องออกไป
ใช่
แต่แค่อันเรื่องนี้เร็วเรื่องนี้ช้าอะไรแค่นั้น
ก็เลยเหมือนแบบไม่ต้องเหมือนไปจมเครียดมากเพราะถ้ายิ่งเครียดเราก็จะหาทางออกไม่ได้
สุดยอดอันนี้ดี
ป่านโน้ตตอบว่าราศี
ราศีมิถุนโมบายทำไมต้องมิถุนครับ
ผมว่าเขากำลังจะรุ่งนะเห็นบอกว่าจะได้ออกมาทำงานอิสระแล้ว
ครับ
การออกมาทำงานอิสระโดยที่ไม่มี background โดยไม่มีใครมาห้อมล้อม เหมือนกับที่หนูกำลังเป็นอยู่เนี่ย อาจจะมีมารมาผจญอาจจะเข้ามาในทางที่ไม่ดีก็ได้ บางทีชักนำเอ้ยหนูทำอย่างนี้ดีกว่า ในไปเผลอทำในสิ่งที่ตัวเองไม่คิดว่าจะทำนั่นแหละเขาเรียกมารผจญและมารคำว่ามารเนี่ยไม่ใช่ตัวบุคคลนะบางทีโชคชะตามันก็เป็นมารกับเราได้เหมือนกัน บางทีเอ้ยเขาบอกอย่างนี้ดี เราบอกเฮ้ยไม่ดีอ่ะหนูจะทำอย่างนี้ นั่นแหละคือมารมันชักนำจิตใจเรา ผมคิดว่า น่าจะเพราะเขายังไงเขาก็รุ่งอ่ะแล้วเขาเป็นเด็กที่มันอยู่ในสังกัดที่ดีอ่ะพอหลุดสังกัดมาทุกคนก็อยากจะมากอบโกยผลประโยชน์นั่นแหละคือมารผจญครับผม
สาธุ
สาธุประดิษฐ์ รถติดเพียบ
แม่ปุ้ยจ้า
ครับผม
ไม่ได้ลอก แต่เชื่อ
เชื่อ
ว่าเขาจะเป็นแบบนี้จริงๆ มีมารผจญจริง
นั่นคือราศี
ราศีเมษพี่คิง ใจเราคิดว่าเขาต้องเจอ
ๆ ช่วงนี้เขาต้องเจอแน่ๆ รู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมากับกำลังจะถึงเนี่ยค่ะ แต่ว่าชีวิตคนเรามันเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมี ดาวนู่นออกดาวนี่เข้านู่นนี่นี่นู่นเหมือนที่อนุชบอกว่าบางทีมารผจญมันมาในรูปแบบที่แบบโชคชะตาหรือว่าคนที่เข้ามาขัดแข้งขัดขาเราอะไรเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งอ่ะเรามีโอกาสที่มันจะต้องดีขึ้นแน่นอน มันไม่มีใครจะเจอมารผจญตลอดชีวิต พี่ให้กำลังใจ ถ้ามันเป็นจริงนะ ถ้ามันเป็นจริง เพราะว่าตราบใดที่อำเภอยังไม่ปิด คิงมีโอกาสคิดแจ้งเกิดได้ตลอดเวลา
สุดยอด
แจ้งเกิดได้
แล้วกัปตันตอบว่า
ราศี มิถุนน้องโมบายทำไมต้องมิถุน
คิดเหมือนกันว่าพอเวลาเราออกจากเหมือนมีค่ายเริ่มมาจากค่ายครับพอออกจากค่ายมันอาจจะมีอะไร ตะกุกตะกักนิดหน่อยอาจจะแบบมีอะไรให้เราตัดสินใจมากขึ้น
เพราะเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ต้องตัดสินใจมากขนาดนั้นเพราะว่ามีค่าย
มีผู้ใหญ่
มีคนสแกนมีคนคอยจัดสรรอะไรให้แต่พอเราออกมาเราเหมือนเราต้องแบบจัดการเองตัดสินใจเอง
งานนี้รับดีไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็อย่างที่พี่โน้ตบอกว่าเหมือนความคิดเราบางทีมันก็เป็นแบบเป็นมารผจญว่าแบบดีหรือไม่ดีใช่ครับผมก็ต้องแบบมีสติในการเดินต่อไปข้างหน้า
มีพี่ใหญ่เขาก็เคยอยู่ค่ายมาก่อนถูกไหม
เขาก็เพิ่งออกมาแป๊บนึงอะ
นานยังออกมานานยัง
3-4 เดือน
3-4 เดือนโอเคอ้าวมา
แล้วมาไปตอบว่าราศี
มิถุนตัวเองโอ้คนตอบเขาเยอะเขาตอบตัวเองด้วยทำไมต้องมิถุน
เขาพอแบบได้ฟังแบบพี่ๆที่เขาเล่ามาก็รู้สึกเหมือนแบบว่าจะจริงว่าแบบว่าเราออกมาอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะต้องมีอะไรที่แบบว่าคอยแบบว่าเป็นอุปสรรคกับเราอะไรเงี้ยคือตั้งแต่หนูแบบอยู่ในวงมาคือไม่ได้แบบว่าสวยงามตลอดเหมือนกันเพราะว่ากว่าจะเป็นแบบจะเป็น center กว่าจะเป็นแถวหน้าได้หรืออะไรเงี้ยคือจะต้องโดนคำสบประมาทมาโดยตลอด
อ๋อเหรอมันก็มีคนพูดให้เราต้องเจ็บใจใช่ไหม
ใช่หรือว่าบางทีอาจจะไม่ใช่เพราะคนอื่นอาจจะเป็นที่ตัวเราด้วยบ้างอะไรเงี้ยแบบบางทีเราอาจจะกลัวในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้บอกไปก่อนเลยแบบปิดโอกาสตัวเองอะไรเงี้ยใช่มันก็อาจจะแบบว่ามาในรูปแบบของเราด้วยเหมือนกัน
หรือเป็นเรื่องของกรรม ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาจริงๆเราไม่รู้เลยนะ
ที่แล้วหนูได้แบบนี่บุญมีแต่กำบัง
แต่ก็ยังมีอยู่แต่ไม่เป็นไร ก็หมั่นทำบุญเข้าไปแค่นั้นเอง
ชาลอตจาซีสตอบว่าราศี
มิถุน ทำไมต้องมิถุน
ตอนแรกจะตอบตัวเองแต่ว่าคิดไปคิดมาที่หลายๆพี่ๆหลายๆคนบอกก็จริงเพราะว่าพอออกมาทำอิสระแล้วเหมือนมันจะมีอะไรให้เราคิดมากขึ้นจะแบบว่าอาจจะหนึ่งคือ มารผจญอาจจะเป็นตัวเองก็ได้ความคิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อาโนตบอกก็เลยแบบว่าน่าจะแบบโดนตัวน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มาพี่ตั้มเลยพี่ตั้มตอบว่าราศี
มิถุนนะครับ
ครับน้องโมบายเหมือนกัน
ทำไมต้องมิถุน
คือเอาจริงๆตอนแรกอ่ะก็ได้ฟังจากหลายๆคนแล้วก็มีความเห็นที่ใกล้ๆกันและมา confirm ชัดๆเลยตรง มีผู้ชายที่จะแบบคอยไปตามเที่ยวไรเที่ยวคือจะไปส่งหัวใจให้อะไรให้อย่างเงี้ยผมก็เห็นเลยอ่ะเห็นมาเป็นตัวตนๆเลยว่าเฮ้ยอันนี้มารผจญแล้วน้อง ไม่รู้ผมไม่รู้ มาไวกว่าที่คิดผมเลย
มาเร็วเลย
มั่นใจว่า
รูปร่างหน้าตาของมันเขาเป็นยังไง
รูปร่างหน้าตาเนี่ยเราอธิบายไม่ได้เลยเพราะเขาเปลี่ยนบ่อยเหมือนกันเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนด้วย
เพราะเขาเปลี่ยนด้วยมารมันจะแปลงร่างได้
แปลงร่างได้เลยเราก็เลยไม่รู้ว่ายังไงสิ
แปลงร่างได้ไงมาร
ครับ
หันมาแล้วพูดว่า
อ้าว ได้อ้าวพี่
พูดเล่น
อ๋อโอเค
เซตเพลงตอบว่าราศี
ราศี
คือเหตุผลนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องราวนะคะแต่ว่าซิสคิดว่าตอบมันแต่เช้าแล้วก็เลยขอตอบ
ฮัลโหล
ไม่อยากเปลี่ยน
ยังไง
แต่ว่าถึงจะมีมารผจญถ้าเราแบบซิสเข้มแข็งเก่งอยู่แล้วก็ผ่านไปได้อยู่แล้ว
อันนี้ยืมกระดูกไก่มา
ลองกินดูก็ได้นะ
มันดูดิมันเล็กมากเลย แต่แข็งแรงใช่ไหม
แข็งแรงมากค่ะ
สามารถงัดข้อกับอาจารย์ลิงแล้ว
จริงไหม
ชนะ
จริงไหมเนี่ยลองดูสิ
1 2 3
โอ้ยพริก
กระแดงเรา อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้เจอมารผจญคือราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G ดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้เจอมารผจญคือราศีเมษครับ พี่ปุ้ยถูกพี่ปุ้ยถูกพี่คิงถูกแต่พี่คิงนี่มี2ธงนะครับโอ้โห
ราศีที่ในช่วงนี้เจอมารผจญได้แก่ชาวราศีเมษ อย่ากลัวคือเวลานี้ชาวราศีเมษเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศกระดวงชะตา8 เมษายนต้นปี 65 ถึง 18 เมษายนของปี 66 อีกไม่นานแล้ว พอหลังวันจากวันที่ 18 เมษายนเข้า 19 เมษายนดวงดีเลยฟันธงเป็นไงฟังมันชื่นใจมันแปลว่าเจอมาก็อีกไม่นาน คุณจำไว้นะอุปสรรคภาษาบาลีนะอุปะแปลว่าใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาศักมาจากสวรรค์อุปสรรคแปลว่าใกล้สวรรค์แปลว่าใกล้ดีนะฮะและประเด็นสำคัญคือช่วงนี้เนี่ยดาวอังคารนะ มาประกบอยู่ข้างหน้ามุตยูนะครับถอยมาทับ แปลว่าอะไรเรื่องเก่าๆเดิมๆมันมีทางแก้ 2-3 ทางข้อที่1ตามกฎหมายก็ว่ากันไป ข้อที่2นิ่งไว้เมื่อมีมารผจญใช่ไหมเราก็ต้องมีของดีนะ ไปไหนล่ะวัดหลวงพ่อกวยไงนะไปไหว้หลวงพ่อกวยขุนแผนที่วัดหรือจะไปที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยโอ้โหสุดยอดของมูเต็มเลยนะครับวัดเจ้าอามนะครับไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มหาเทพเต็มไปหมดเลยไม่ต้องไปกลัว มันจะเป็นสภาพอื่นๆมึนๆแบบนี้ แต่คิดเสียว่าธรรมดาพระพุทธองค์ก็เจอ แล้วคุณก็รู้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวหลัง19 เมษายนต้นปีหน้านะครับสงกรานต์ทุกอย่างก็คลี่คลายจากร้ายกลายดี ชื่นใจไหม ต้องรีบชื่นใจดิเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ เจอมารผจญได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ
ตอนนี้คุณลิงทำอะไรอยู่บ้างครับ
เรื่องเขาไม่ใช่เรื่อง มีไหมมารผจญเนี่ย
คือประมาณปลายปีเนี่ย มันมีแผนอยู่ที่ว่าผมอาจจะ เปลี่ยนอาชีพเพราะว่าได้ไปคุยกับผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เขาทำขุนรองปลัดชู รูปหล่อขุนรองปลัดชูที่จังหวัดประจวบนะฮะแล้วก็เขาบอกเหมือนมาพูดกับเราว่าอยู่ดีก็สื่อกับเราว่าเฮ้ย คุณคิงน่าจะเป็นตัวแทนของจังหวัดประจวบที่จะสื่อสารอะไรพวกนี้มากอบกู้ พื้นที่ปกป้องพื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลย เข้าไปสักการะท่านที่หาดว่าขาวทุ่งมะเม่า อะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกเหมือนเซนส์มันได้แล้วก็ พอเราทำงานเรื่องสังคมเยอะๆเราก็เลยคิดว่าการที่เรามายืนอยู่ตรงเนี้ย พูดไปเงี้ย มันไม่ค่อยมีน้ำหนัก แต่ถ้าจะทำน้ำหนักเพื่อจะช่วยคนในพื้นที่ได้อะไรต่างๆเนี้ย มันต้องไปอีกบทบาทหนึ่ง
อาจจะเป็นการเมือง ท้องถิ่น
อาจจะเป็นแบบนั้นที่คิดไว้ก็เลยคิดว่าถ้าเราลงสนามไปสนามนั้นเมื่อไหร่เนี้ยแน่นอนว่า
มันก็จะไม่ได้
มาพวก สิ่งต่างๆมันจะต้องเข้ามาเยอะแน่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าพวกมารผจญอะไรประมาณนี้
นี่แล้วเคยเจอไหมในชีวิตเคยเจอไหมมารผจญแบบว่าเป็นเหตุหรือเมียผจญ
เมียผจญก็คือเหมือนเดิมครับทุกวันนี้ตั้งแต่วันแรกคบกันยังไงจนถึงวันนี้ก็อย่างนั้น
ดีอะไรอย่างนั้นเลย
ก็ เขาเป็นคุณหญิงวรพันธ์
คืออะไรฮะ
ก็หยิบวรพันธ์จากกระเป๋าผมไปวรพันธ์วรพันธ์ ไม่ชอบทอน
อ๋อ
ครับผม
ก็คือเขาก็ดูแต่เขาดูแลตัวเองได้ดูแลลูก
ดูแลลูกเราเราก็ไม่ได้ว่าก็ปล่อยเขาไป
รอดูบทบาทใหม่แล้วกันเนาะ
ใช่ตอนนี้ขายอะไรอยู่
อยากให้ทุกคนตอนนี้นะฮะปลาอกกะแล้ยังไม่ต้องสั่งนะครับปลาอินทรีแดดเดียวยังไม่ต้องสั่งปลาหมึกไข่แดดเดียวยังไม่ต้องสั่ง ช่วยสั่งปลาทูแดดเดียวก่อน
เพราะ
อยู่ในตู้4 เดือนแล้วนะครับ ครับผมคือรสอื่นๆนะมันไปได้หมดเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็หมดมาเดี๋ยวก็หมดแต่ว่าปลาทูเนี่ยนอนนิ่ง4 เดือนแล้ว
บ้าบอเอาใครอยากสั่งก็เข้าไปที่ไหน
เพจปลาอกแล้หวานแดดเดียวบายคิงก่อนบ่ายนะครับสินค้าชุมชนจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
โอเคเอาสนับสนุนชุมชนไปด้วยนะครับอันนี้มอบของกันหน่อยองค์นรสิงห์ปราบมารนะครับก็ชนะอุปสรรคต่างๆนะครับสุดยอดสีพึ่งสยามประธานพรนะครับก็สถาบันพยากรศาสตร์นะครับก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆนะครับมอบให้พี่คิง
ครับ
เท่านั้นยังไม่หมด AIS มอบซิมเบอร์มงคล AIS Lucky Number คัดสรรโดยตัวจริงด้านศาสตร์เบอร์มงคลมาเพื่อรายการศึก 12 ราศีเท่านั้นมอบให้พี่คิงด้วยครับ
ขอบคุณครับ
สองอย่างเลย
เอาเบอร์มงคลไปใช้นะคะเอาไปปราบมารขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
ครับผม
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมด2คนด้วยก็คือพี่คิงแล้วก็พี่ปุ้ยนะคะแต่ว่าพี่คิงตอบถูกทั้งหมด2ข้อไม่ต้องจับธง
เย้
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เอาละวันนี้คนเดียวเลย
ไม่ต้องจับธงแย่งอะไรกับใครเลยมากับดวงจริงๆเลยนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นพี่คิงค่ะคือผู้โชคดีนะคะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทยค่ะ
เชิญลิซ่า
ลิซ่าก็แกล้งเนาะ
เงินขวัญถุงนี้ลิซ่าให้พี่ค่ะ
นี่ รับไป 10,000
ลิซ่าด้วยนะคะและที่สำคัญขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง12ราศีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้